มาวันนี้มาทำ ทำอะไรวะ
ดี
ไอติมจากปีโป้แล้วก็จากนมกัน อันนี้
โอ้
<laughs> อ่ะแกะปีโป้ก่อนหั่นปีโป้ให้ก่อน เอาปีโป้สีไหนนะว่าเลือกเอา โอ้หมูเอาสีแดงนะเนี่ย สีแดง สีม่วง เอาสีไหนอีกครับ สีขาวโอ้สีไหนอีก สีส้มหมูเยอะมาก สีไหนอีก สีเขียว ครบยัง
แค่นี้
เอาสีไหนก่อน
แต่ฉันกินสีแดงเพราะ my favorite color
เอาสีนี้ เอาสีนี้ไหม อาจะแกะเอง งั้นหมูแกะสีม่วงนะ
แต่
หมูตัดให้อย่างนี้นะ ปีโป้นะ เนี่ย ปึ๊บ เด็กกินละ ปึ๊บ นี่ เอาสีอื่นด้วย ส้มหมู อันนี้เอามือจับนะคะ แม่ล้างมือแล้วนะนะคะ แล้วก็เราทำกินเองนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ อันนี้แม่ล้างสะอาดแล้วนะ มือ ปึ๊บ เอาสีส้ม โอ้สวยไหมวะ
มันก็ส้ม
<laughs> เฮ้
สีม่วงแล้ว
คุณจะชิมหมดเลยเหรอ
อืม
คุณไม่เหลือไว้ใส่ไอติมเลยเหรอ
รสองุ่น
รสองุ่นนี่อุ้ย
รสอะไรฉันก็ชิมก่อนฉันจะได้ บอกเพื่อนๆ
อ๋อ จะได้บอกเพื่อนๆได้ โอ้ แล้วก็สีขาว
เมื่อกี้
กีวีโอ้รสกีวีเลยเหรอ เอามากินหมดแล้วอ่ะ ขอสีแดงอีกอันนึงได้ไหมครับ มาขอสีแดงอีกอันนึงได้ไหมครับ เอ้ยจะกินหมดเลยเหรอจ๊ะ
ไม่อืม
โอ้เหลือไว้หมูใส่ไอติมด้วยสิ
อืม
ตืดตืดตืด ตืดตืดตืดนี่อู้สวย อ่าทีนี้นาวาหยิบใส่เลยนะ
อืม ฉันชอบสี
อ่า โอเค
เรนโบว์
อ่า หยิบใส่เลย น้องใช้มือนะครับ นาวาล้างมือแล้วนะ
นี
ไม่เป็นไร
่ เต็มเลย
เละตุ่มเป๊ะเลย อ่ะทำเองกินเองเนาะ อย่าใส่เยอะนะลูก เราต้องเทนมลงอีกอยู่นะ อืม น่าจะเป็นปีโป้เยอะกว่านมแน่ๆเลย ตืดตืดตืดพอยัง พอได้แล้วมั้งมันจะไม่มีช่องให้บีบนมลงนะลูก
อันนี้รสอะไรฉันบอกเพื่อนๆ
รสอะไรครับ รสอะไรสีขาวอ่ะ รสอะไร
วะ
เงาะโอ้ตัดอย่างนี้เอาปึ๊บ เด็กๆทำไม่ได้นะ เดี๋ยวระวังมีดบาดมือนะ ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้นะครับ อ่า เดี๋ยวหมูเทให้นาวาดูก่อนนะ นาวาทำไม่ได้ อ่าใส่อีกครับ อย่าให้มันล้นแล้ว โอ้โหโอเค อ่า เสียบไม้ได้ อ่านาวาเสียบ เอานาวาเอามาเสียบด้วยลูก อ่ะ ช่วยกันนะ โอ้ นี่ แล้วอีกอันนึงหน่อยครับ
เหนียว
ว้าว เสร็จแล้ว เย้ ต่อไปเราไปทำอะไรดีครับ
ช่องเฟซ
ช่องฟิตเลย ไป หาหมูไปแช่ช่องฟิตให้นะ ไว้ตรงนี้นะลูกเนาะ ว้าว เรียบร้อย โอ้ บ๊ายบาย